สวัสดีครับชาวราศีกุมนะฮะคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ 2 ถึง 8 กันยายนนะฮะจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะครับ สัปดาห์นี้ชาวราศีกุมนะฮะมา ชาวราศีกุมในชาร์ตมีอะไรบ้างแน่นอนฮะเรามีดาวพลูโตอยู่แล้วนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นก็ โอเค คุณอาจจะ say bye bye กับดาวพลูโตนะครับเพราะว่าดาวพลูโตได้ออกจากราศีกุมไปแล้วนะไปอยู่ราศีมังกรเรียบร้อย29องศาถามว่ามีอิทธิพลกับตัวคุณอยู่ไหมมีครับมีอยู่ ในสภาวะที่เรียกว่า cusp นะครับผม cusp ก็คือ เส้นที่แบ่งระหว่างราศีอย่างเช่นราศีมังกรกับราศีกุมราศีกุมกับราศีมีนนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ที่29องศาส่วนใหญ่ก็จะมีอิทธิพลสำหรับตัวคุณแต่อาจจะไม่ได้โดยตรงอาจจะเป็นภาพรวมเป็นทางอ้อมนะฮะโอเค ชาวราศีกุมนะฮะสัปดาห์นี้มาเป็นยังไงนะฮะ โอ้ my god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  นะฮะสำหรับชาวราศีกุมนะครับผมบอกตรงๆเลยคุณได้ The Death นะ <laughs> คุณได้ The Death Five of Pentacles นะครับผมและEight of Pentacles เวลาได้ The Death นี่หลายๆคนเข้าใจไม่ตรงหรือเข้าใจผิดหรือว่าเฮ้ยมีใครตายหรือเปล่าหรืออะไรจริงๆแล้ว The Death เนี่ยหมายถึง transformation นะฮะ มันมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วผมก็ใช้อยู่ตลอดนะฮะ If you want to go somewhere you need to leave something behind นะฮะหมออะไรนะ BB แบบว่า hi hi ถ้าคุณจะไปที่ใดที่หนึ่งนะฮะคุณเองจะต้องทิ้งสิ่งหนึ่งไว้เสมออย่างเช่นผมเดินทางมาที่อเมริกาผมก็จะต้องเดินทางจากไทยมาอเมริกาผมก็ต้องอยู่ที่อเมริกาผมไม่ได้อยู่ที่ไทยก็เป็นลักษณะนั้นถ้าคุณเองเจอคนใหม่นะฮะคุณเองไปกับคนใหม่คุณเองก็ต้องทิ้งความสัมพันธ์เก่านะฮะนึกออกไหมเป็นลักษณะนั้นคราวนี้ The Death แล้ว Five of Pentacles นะฮะชาวราศีกุมเราพูดตรงๆอะไรกันหน่อยได้ไหม <laughs> ชาวราศีกุมสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะฮะ ในอดีตเนี่ยดูแย่ๆนะครับผมในสัปดาห์นี้เนี่ยมันเป็นถือว่าเป็นจุดเขาเรียกปักธงนะปักธงชัยก็ได้เอาปักธงชัยนี่เป็นอำเภอหนึ่งใช่ไหม <laughs> ปักธงชัย เขาเรียกอะไรดีณจุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองจะเริ่มต้นใหม่นะฮะนี่คือศักราชใหม่นี่คือหน้าใหม่นี่คือเฟสใหม่ของตัวคุณนะฮะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านมานั่นคือเขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพราะว่าพลูโตเป็นพลังงานที่ผลักดันผมถามหน่อยว่ามีใครที่ avoid หรือมีใครที่หลบหนีตรงนี้ได้ไหมถาม ไม่มีนะครับผม คุณผมทุกคนมีหมดเพียงแต่ว่า ในสถานการณ์นี้คุณเองอาจจะเจอพลังงานที่อยู่แวดล้อมนะครับผมเพราะว่าผมมองว่า The Death เนี่ยมันหมายถึง พลังงานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆแล้ว การเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เกิดจากตัวคุณก็ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งแวดล้อมภายนอกของตัวคุณแต่มีผลกระทบนะฮะกับตัวคุณเช่นอะไรดี เขาเรียกอะไรดีนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยู่ๆผมนึกสถานการณ์นี้ออกอย่างเช่น มีการเปลี่ยนแปลงสายรถใหม่นะครับผมโอเคไหมมันปีที่แล้วเนี่ย มันมี การเปลี่ยนแปลงการเดินรถเมล์ใหม่ ของ ไมอามี่ถามว่าผมใช้รถเมล์ไหมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็ขับรถกันนะเพราะว่ารถเมล์เนี่ยนานๆจะมาทีหนึ่งอย่าง2ชั่วโมงมาคันหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่เหมือนที่ไทยที่รถเมล์เขาเรียกอะไร ซ้อนกันสายมันซ้อนกันมันทับกันโหจะไปที่ที่หนึ่งนี่ไปได้ตั้งหลายสายที่นี่เนี่ยมันน้อยมากเขาจัดระเบียบเป็นลูปแต่ว่าเขาไม่ขับซิ่งเขาก็ขับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่จะไปที่ไหนโดยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยถือว่าปวดใจมากๆนะฮะยกเว้นว่าคุณอยู่นิวยอร์กคุณอยู่นิวยอร์กเนี่ยคือรถไฟก็ปวดใจเพราะรถไฟมันไม่ค่อยมันเก่านะแต่ว่ามันมีเส้นทางเยอะมากๆผมเชื่อเลยผมโหวตเลยว่ารถไฟใต้ดินที่ไทยดีกว่าที่อเมริกานะครับ <laughs> ประเทศนี้ส่วนใหญ่ชอบให้ซื้อรถแล้วก็ขับกันไป <laughs> อ่ะ โอเคคราวนี้ คุณได้ The Death นะฮะแล้วก็ Five Pentacle เป็นสถานการณ์ที่จะเรียกว่าอะไรดีในอดีตที่ผ่านมามันดูค่อนข้างแย่ทีเดียวดูค่อนข้างไม่ค่อย work เท่าไหร่ในส่วนของเรื่องของการเงินนะ ในส่วนเรื่องของความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่เหมือนคุณเองในอดีตมันจบอะไรไปแล้วแต่มันยังมีผลคาอยู่ในความรู้สึกนะครับผมคาอยู่ในจิตวิญญาณคาอยู่ในอารมณ์ของตัวคุณเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับถึงแม้ว่ามันอาจจะจบไปแล้วแต่ว่าผลกระทบของมันยังมีอยู่นะโอเคไหมคราวนี้ คุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยชาวราศีกุมครับนี่คือจุดตัวของคุณนี่คือผมรู้สึกว่านี่คือchance นี่คือโอกาสของตัวคุณที่จะเริ่มต้นอะไรโดยที่อาจจะไม่ต้องพึ่งพานะครับนี่คือการเริ่มต้นของการเดินหน้าด้วยตัวคุณยืนด้วยขาของตัวคุณไม่พึ่งอำนาจใดๆ สู้ด้วยตัวคุณเองนะครับผมเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการกระทำอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ค่อนข้างกล้าหาญนะครับเป็นการ think out of box นะเป็นการเขาเรียกอะไรนะออกจากกรอบเดิมๆนะครับผมโอเคไหม แล้วก็เหมือนออกจากกรอบข้อจำกัดของตัวคุณเวลาคุณเองออกจากกรอบข้อจำกัดของตัวคุณเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับแล้วผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาเนาะ พลังงานจักรวาลนะครับ พลังงานจักรวาลเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นในสภาวะแวดล้อมรอบๆตัวคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสัปดาห์นี้นี่มีพลังงานจักรวาลอะไรที่คุณเองจะต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่Oracle นะฮะ ใช้ Starseed Oracle ผมชอบ deck นี้นะ เพราะผมรู้สึกว่าผมได้message ดีๆ ได้แรงบันดาลใจบางทีได้คำเตือนดีๆจาก deck นี้นะครับ จากพลังงานจักรวาลนะฮะ คราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์พลังงานจักรวาลของแต่ละบุคคลนะครับผมซึ่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงส่วนใดส่วนหนึ่งของพลังงานที่ผมกำลังจะอ่านในขณะนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ เราตั้งสมาธิไปพร้อมๆกันนะฮะเริ่มต้นด้วยOracle Starseed นะครับผม โอเคในสัปดาห์นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเหยียบเบรกแล้วทุกอย่างค่อนข้างที่จะนิ่งสนิทรอดูสถานการณ์นะครับมันเหมือนกับถ้าเป็น let's say ว่ามีสถานการณ์อะไรมาเนี่ยตอนนี้คุณเองถึงที่หมายนะครับผมเหยียบเบรกเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าคุณเองจะแข่งขันอะไรกับใครมาในช่วงที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์หลายๆสัปดาห์บางคนอาจจะแข่งขันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผมด้วยพลังงานนี้แต่ว่าตอนนี้เราเข้าอยู่ในเดือนกันยายนเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองกำลังถูกวัดผลนะฮะแล้วก็สถานการณ์กำลังรอดูว่าจะเกิดอะไรเป็นผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าบางส่วนของพวกคุณเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าสิ่งที่คุณได้ทำไปใน เดือนที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วในสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะฮะมา เราเริ่ม message ของพลังงานจักรวาลด้วย คุณได้ you are not for everyone โอเค you are not for everyone you are not for everyone นะฮะเป็นพลังงานเขาบอกว่าอะไรในนี้เขาบอกว่า embrace your weirdness <laughs> embrace your weirdness นะฮะแล้วก็ face your true north face your true north เดี๋ยวผมเริ่มต้นที่ you are not for everyone นะฮะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานในสถานการณ์นี้เนี่ย บางส่วนของพวกคุณพยายามที่จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยรู้สึกพอใจนะฮะทั้งที่มันอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองเปลี่ยน ภาพลักษณ์เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆไปเป็นสิ่งที่คนรอบๆตัวพอใจนะครับผมในพลังงานนี้กำลังบอกว่า you are not for everyone คุณไม่ได้เป็นของทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้ที่ตัวคุณเองจะทำให้ทุกๆคนพึงพอใจเพราะฉะนั้นนะ สิ่งที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่า embrace your weirdness Embrace your weirdness นะฮะ embrace your weirdness คือให้คุณเองเนี่ยแทนที่จะลบนะฮะหรือว่าเขาเรียกอะไรลบล้างเปลี่ยนแปลงนะครับผมสิ่งที่เป็นบุคลิกลักษณะตัวตนของตัวคุณไปนะฮะ ให้เน้นให้ส่งเสริม embrace your weirdness นะฮะไม่ว่าผมคิดว่าคำว่า weirdness เนี่ยจริงๆแปลตรงตัวก็แปลว่าความแปลกแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ คุณเองลองคิดดูแล้วกันนะฮะว่า บางคนคือมันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะ บางคนเขาเรียกว่าแปลกบางคนเขาเรียกว่าไม่แปลกเดี๋ยวเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะฮะตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยผมถอดรองเท้าเข้าบ้าน แล้ว ผมรู้สึกว่าพอผมไปบ้านเพื่อนนะไปถอดรองเท้าเขางงว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงถอดรองเท้า <laughs> เราบอกว่า we Asian <laughs> ผมก็พูดว่า ผมเป็นคนเอเชียผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ควรจะต้องคือปกติเราก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านใช่ไหมล่ะในขณะที่อเมริกันเขาก็ใส่รองเท้าเข้าบ้านกันเฉยๆนะครับผม นะเขาบอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นความแปลกคือเรามองเขาว่าเขาแปลกเพราะว่าเขาไม่ถอดรองเท้าเหมือนเราสิ่งที่เขาไม่เหมือนเราเรากลายเป็นว่ามองเขาแปลกเช่นเดียวกันกับเขาเขาก็มองในสิ่งที่เราทำว่าแปลกเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเหมือนกับเขาเพราะฉะนั้นคำว่าแปลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ทัศนคติเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเป็นเรื่อง subjective คือมันขึ้นอยู่กับตัวคนคราวนี้ ในพลังงานจักรวาลที่เขาต้องการบอกคุณตรงนี้คือเขาบอกว่าให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้คือให้เลือกในสิ่งที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าสบายใจมากที่สุดไม่ได้ให้ตัวคุณเองพยายามจะเปลี่ยนเพื่อไปพยายามที่จะ เขาเรียกประทับใจใครนะครับผมนะในสถานการณ์นี้นะครับผมบางส่วนของพวกคุณคือคุณเองไม่ใช่ของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณไม่ว่าคนคุยของคุณไม่ว่าเพื่อนของคุณอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็มี เพื่อนเนี่ยถึงแม้ว่าอย่างเพื่อนซีผมนะก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันส่วนใหญ่จริงๆแล้วเพื่อนผมก็มี เขาเรียกอะไรลักษณะเขาเรียกลักษณะแต่ละบุคคลบุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าสิ่งที่ผม คบกันกับเพื่อนผมเนี่ยแล้วคบกันเป็นเพื่อนแท้ผมมีเพื่อนไม่มากนะแต่ว่าคือ คนที่เป็นเพื่อนแท้ผมเนี่ย ผมชอบตรงที่เขาพูดตรงๆเขาพูดไม่กินอ่ะไปร้านนี้ ไปร้านนั้นอะไรเงี้ยตรงๆเลยไม่มีแบบเฮ้ยกินอะไรอ่ะกินอะไรอะไรเงี้ยมึงกินอะไรอะไรเงี้ยไม่มีคือบอกเลยว่ามันอยากกินอะไรแล้วก็โหวตกันเนาะ <laughs> แล้วก็มีกันอยู่แค่ รวมเพื่อนรวมผมด้วยก็เป็น3คนมีแค่3คนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบเป็นตัวเขาเรียกตัดสินเกมนะครับ <laughs> โอเคอ่ะคราวนี้นั่นแหละผมกำลังบอกว่าพลังงานนี้บอกว่าเฮ้ยมันไม่คุณไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกๆคนพอใจนะไม่ต้องทำให้แฟนพอใจแม่พอแฟนพอใจนี่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าตัวคุณเองดีลอยู่กับใครเจ้านายลูกน้องหรือใครจะคิดยังไงเนี่ยถ้าตัวคุณเองรู้สึกสบายใจหรือว่า คุณสามารถส่งเสริมสิ่งที่เป็นปัจเจกบุคคลเป็นเอกลักษณ์สิ่งที่โดดเด่นของตัวคุณเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าอะไร face your north your true north face your true north นะฮะคือให้ตัวคุณเองเนี่ยเจอในสิ่งที่เป็นเข็มทิศที่เขาเรียกว่าจัดเรียงหรือว่าตรงนะฮะ align นะฮะ กับพลังงานของคุณ ตรงกับพลังงานของคุณถึงจะดีที่สุดนะนี่พลัง message แรกนะฮะ message ที่2นะครับผม คุณได้ the Sea of Mintaka นะครับผม the Sea of Mintaka นะฮะเขาบอกว่าอะไร seeing potential คุณเองจะเจอโอกาสดีๆคุณเองจะเจอศักยภาพดีๆนะฮะด้วยพลังงานนี้นะ seeing potential นะฮะคือคุณเองจะเห็นโอกาสคุณจะเห็นศักยภาพอาจจะเป็นโอกาสที่มาอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนนะฮะที่มีศักยภาพแล้วคุณเองสามารถที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับผมเขาบอกอะไรอีก <laughs> เริ่มสายตายาว bringing ต้องไปไกลๆ <laughs> bringing unconsciousness to light ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ด้วยพลังงานแรกเนี่ยเขาบอกว่า you are not for everyone นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยู่ผิดที่ผิดทางอยู่ไม่ตรงความต้องการของตัวคุณหรือคุณรู้สึกว่ามีจุดดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งภายใต้สถานการณ์นี้แล้วคุณรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะฮะให้รีบออกมานะครับผมเนาะแล้วพลังงานที่2เขาบอกว่า Sea of Mintaka นะฮะ Seeing potential bring unconsciousness to light นะฮะ bring unconsciousness นี่ผมชอบมากๆ bring unconsciousness พลังงานเนี่ยในจักรวาลในส่วนของ TAROT เนี่ยมีอยู่ 3 ส่วนนะฮะผมพูดไว้ในตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเป็นการปูพื้นฐาน อันที่ 1 ก็คือพลังงาน consciousness สิ่งที่เรารู้รับรู้เป็นตัวตนเป็นอัตลักษณ์เป็นสิ่งที่เราคิดแล้วทำตรงนั้นนะครับผมอันที่ 2 คือ unconscious นะฮะนี่คือพลังงานตัวนี้ unconscious คือสิ่งที่จริงๆแล้วตัวเราไม่รับรู้แต่มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับว่าเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นอยู่แต่คุณเองแค่มองไม่เห็นแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะครับผมโอเคนะ ตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อตั้งแต่แบบ 4-5 ปีที่แล้วก็คือคุณลองดูว่าตอนนี้มีอะไรอยู่หน้าผมไหม เสื้อผ้าหน้าผมไม่ใช่หน้าตรงหน้าผมไม่มีอะไรหมอครับมีขนจมูก <laughs> ไม่ใช่ คือ มีไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าใช่ไหมตรงดูตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณเองเอามือคุณทำมือแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่ามันมีอากาศมี air มี something มีอะไรที่อยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมองไม่เห็นไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับโอเคนะโอเคแล้วเขาบอกว่า bring unconsciousness to light เนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเอาสิ่งที่คุณเองกดอยู่หรือคุณเองไม่รับทราบเนี่ย ขึ้นออกมาแล้ว bring to light ก็คือทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆทำให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันเกิดผลนะฮะนี่คือสิ่งที่พลังงานจักรวาล message ต้องการบอกคุณอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นะ message สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะฮะ บางส่วนของพวกคุณนะฮะ called คุณเองถูกเรียกจากบางอย่างเรียกจากพลังงานผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย หลายๆคนนะฮะ ที่เข้ามาปรึกษาผมหลายๆคนเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองดำเนินสถานการณ์ไปคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันหายไปมันมีบางอย่างที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า มัน น่าจะ ตกหล่นอะไรไปมันน่าจะมีอะไรที่ มองไม่เห็นหรือผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์นี้ call นะฮะเขาบอกว่าอะไรครับผมเขาบอกว่า soul gifts and training soul gifts and training it's time to step up นะฮะเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกอะไรดีคุณถูกเรียกนั่นเองนะฮะคุณถูกเรียกนี่เป็นลักษณะเหมือนคุณเองถูกเรียกว่า ให้ขึ้นไป present เพราะฉะนั้นผมมองว่านี่คือการแสดงศักยภาพในสิ่งที่ตัวคุณเอง ไม่ได้โชว์นะฮะจากพลังงานที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยมีตั้งแต่ you are not for everyone เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองมีความเป็นเอกลักษณ์มีความพิเศษเพราะฉะนั้นคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องโชว์คุณเองต้อง empower ตรงนั้นออกมานะฮะคุณเองต้องส่งพลังคุณเองต้องแสดงคุณเองต้องคว้าโอกาสตรงนั้นออกมานะฮะนั่นคือสิ่งที่พลังงานจักรวาลเนี่ยต้องการบอกคุณนะครับผมโอเคไหม คราวนี้เดี๋ยวจะไม่พูดก็ไม่ได้แฟนๆในส่วนของ พลังงานเขาเรียกโหราศาสตร์นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่ เป็นโหราศาสตร์ดูซิว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ตัวคุณเองจะต้องเขาเรียกอะไร aware หรือระมัดระวังมากๆนะฮะคือในสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อธิบายว่าทำไมนะ โอเคเดี๋ยวขอ เปิดโปรแกรมนิดนึง ใครไม่ทราบนะครับผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับแบบ traditional นะฮะ นะครับ แล้วก็ ใช้ Whole Sign House นะครับเพราะฉะนั้นจะมีใครหลายๆคนถามว่าไม่รู้สักทีว่าตัวฉัน อยู่ในราศีไหนนะฮะ มันขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ที่คุณใช้เหมือนกับ คุณเองเขาเรียกว่าอะไรดี เราเรียกสิ่งนี้ว่า อากาศนะฮะฝรั่งเรียก อเมริกันเรียก air นะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรสักอย่างใครรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือ ภาษาจีนนะฮะ ชี่อ่ะชี่ไหมหรือเฟิงลมอะไรแบบนั้นนะครับโอเคคราวนี้ สิ่งนั้นน่ะก็หมายถึงไม่ว่าจะเรียกมันว่ายังไงมนุษย์เป็นผู้ กำหนดว่าเรียกมันว่ายังไงแต่ว่า มันก็คือหมายถึงสิ่งนั้นอยู่ดีนะครับโอเคนะอ่ะ มาละโปรแกรม คืนนี้transit ในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผม โอเค ในช่วงเริ่มต้นเลยวันที่2นะฮะวันที่2กันยา วันที่2กันยา วันที่2กันยา โอเค ดาวจันทร์นะฮะดาวจันทร์อยู่ที่5องศานะครับดาวอาทิตย์อยู่ที่10องศาใกล้จะ new moon ละคือแบบ crescent คือพระจันทร์นี่หายไปมากๆนะ ในสัปดาห์นี้ถ้าเช็ค ผมคิดว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้เราเปิดด้วย new moon ใน new moon ใน Virgo new moon ในราศีกันย์นะครับผม new moon ในราศีกันย์นี่เป็นอะไรที่ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับใครที่จะ เขาเรียกว่าเริ่มต้นงานมงคลหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ เริ่มต้นเรื่องของสิ่งที่ต้องใช้ความรู้สึกดีๆแก่กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเจรจามิตรภาพอะไรแบบนี้ซึ่งดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่าตัว Virgo เนี่ยมันหมายถึง มิตรสหายหมายถึงเพื่อนฝูงหมายถึงความสวยงามเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ แต่งตัวนะครับผมตัดผมนะฮะหรือว่าทำอะไรที่เสริม เรื่องของบุคลิกลักษณะของตัวคุณนะครับให้ดูดีได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยใครอยากเปลี่ยนทรงผมหรือใครอยากจะ โมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ facial เรื่องของหน้าเรื่องของร่างกายการเริ่มต้นออกกำลังกายนะสุขภาพดีก็ถือว่าเป็นความสวยงามแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ ในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณเองควรที่จะเริ่มต้นนะครับคราวนี้ในส่วนของ อีกดาวหนึ่งที่ผมดีใจมากๆที่เราผ่านจุดนั้นมาได้คุณผ่านจุดนั้นมาได้ผมผ่านจุดนั้นมาได้นะคือเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยผมรู้สึกอึดอัดมากๆนะฮะแต่ว่าเป็นการอึดอัดในเรื่องของร่างกายเพราะว่า ดาวพุธมันเดินย้อนแล้วมันส่งผลกับผมในส่วนของระบบทางเดินอาหาร ป่วยพูดง่ายๆรู้สึกแน่นท้องรู้สึกมีลมอยู่ในกระเพาะรู้สึกโรคกระเพาะกำเริบเป็นลักษณะนั้นคือกินก็กินได้น้อยแต่หิวนะฮะแล้วก็กินได้น้อยมันก็เลยหิวต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกอะไรวงจรไปเรื่อยๆว่าทำให้ตัวเรารู้สึกปวดท้องมันอึดอัดนะคุณเองเป็นโรคกระเพาะนี่คุณเองก็อาจจะทราบดีนะฮะใครที่เป็นโรคกระเพาะนะครับผมในสถานการณ์นี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องอื่นๆนะฮะบางคน Mercury หรือดาวพุธเนี่ยเดินย้อนในสัปดาห์ที่แล้วใน2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยส่งผลเรื่องของการเจรจาทะเลาะเบาะแว้งความเข้าใจงอนไม่พูดกันนะฮะหันเขาเรียกอะไรนะหันหลังเข้าหากันนะฮะ <laughs> ซึ่งตรงกันข้ามกับเมื่อก่อนมีโฆษณานะ <laughs> โฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมอันนี้หันหลังเข้าหากันนะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ถือว่าเป็นสภาพที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้เกิดสภาพเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ ดาวพุธนะครับ Mercury เนี่ยได้เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการแต่งตัวการเริ่มต้นนะอะไรดีๆนะครับผมก็เริ่มต้นได้นะ ในสัปดาห์นี้นะโอเคคราวนี้พอพูดดาวเล็กไปแล้วเนาะดาวจันทร์นี่มัน nooks and cranny ใช่ไหมthey go everywhere นะครับผมคือเดี๋ยวไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนี่เพราะว่าดาวจันทร์มันเดินเร็วเนาะคราวนี้ในส่วนดาวที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมที่พูดต้องพูดอยู่แล้วก็คือดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกันย์ในช่วงเวลานี้เนี่ย การลงทุนจะต้องเขาเรียกอะไรดีจะต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะครับผมในสถานการณ์นี้หรือการทำงานใดๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังต้องเป็นคนละเอียดนะฮะอาจจะมีการผมพูดให้มันง่ายมากๆเลยตั้งแต่เรื่องของเหตุการณ์ทอนเงินขาดทอนเงินเกินนะครับผมหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผมรู้สึกว่า เป็นการเยียวยาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนๆนี้ที่ดาวพุธมันไปทำ เหตุเอาไว้ทำเรื่องเอาไว้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าโอเคนิ่งไปพอสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยณจุดๆนี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ดีในการเริ่มต้นพูดนะฮะคราวนี้อีกอันนึงนะฮะในส่วนของ ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยยังคงอยู่เพราะฉะนั้นในภาพกว้างของชีวิตคุณนะฮะอันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวคุณแล้วแต่ อาจจะเป็นภาพกว้างๆของตัวคุณแต่มีผลกระทบกับตัวคุณนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรดีดาว <coughs> เขาเรียกอะไร ดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะครับผมดาวเสาร์สถิตอยู่ในราศีมีนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วคำพยากรณ์เดือนที่แล้วของผมบอกว่าเนี่ย อาจจะเกิดเฮอริเคนนะฮะถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาเนี่ยอาจจะมีเฮอริเคนเข้ามีน้ำท่วมฉับพลันมีฝนตกนะครับผมแล้วผมประหลาดใจมากว่าเนี่ยในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์ก่อนที่คลิปนี้จะออกเนี่ย ประเทศไทยก็น้ำท่วมนะมีน้ำบ่าไหลหลากเพราะว่าคือดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงมากหมายถึงจำกัดหมายถึง เขาเรียกอะไรดีอุปสรรคในเรื่องอะไรราศีมีนในเรื่องในธาตุน้ำเป็นอุปสรรคในเรื่องธาตุน้ำก็เป็นตั้งแต่สึนามิตั้งแต่น้ำท่วมอะไรแบบนี้เป็นสถานการณ์นี้แล้วถามว่าที่มันแปลกมากๆที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นทอร์นาโดหรือเป็นเฮอริเคนหรือเป็นพายุไต้ฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันทำมุม square ซึ่งตอนนี้มันในสัปดาห์นี้มันอ่อนกำลังลงก็จริงแต่ว่าใน2สัปดาห์ที่แล้วมันคือกำลังมันแรงมากๆเพราะว่ามันตอนนี้ดาวเสาร์อยู่16องศานะครับแล้วก็ดาว พฤหัสอยู่19องศาก็ square กันแต่ว่าก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ square แต่ว่าไม่ได้ square แบบเป๊ะๆเมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้ว ลมนะฮะเพราะว่าเขาเรียกอะไรดี ดาวพฤหัสจูปิเตอร์เนี่ยอยู่ในราศี เมถุน มันเป็นธาตุลมมันหมายถึงมีลมเยอะ ซึ่ง นั่นก็คือสถานการณ์ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คืออย่างตัวผมนะทุกคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมก็มีเหตุเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บแล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกปวดท้องอะไรแบบนี้โรคกำเริบนี่ก็ได้เหมือนกันนะคราวนี้ เมื่อมีลมมีน้ำเยอะๆมันก็หมายถึงไต้ฝุ่นหมายถึงเฮอริเคนหมายถึงทอร์นาโดหมายถึง อุทกภัยน้ำท่วมแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ ให้ระมัดระวังถามว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันจะทุเลาเบาบางเพราะว่าในสัปดาห์นี้ขอดูก่อน วันที่ปุ๊บ ดาวเสาร์จะเดินออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าน้ำเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับผมคือยังท่วมอยู่แหละแต่ว่าก็จะรุนแรงน้อยลงเพราะว่า องศาที่มันทำมันเดินถอยหลังตอนนี้ดาวเสาร์มัน retrograde มันเดินย้อนเพราะฉะนั้นมันก็จะห่างออกจากดาวพฤหัสเพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสมันเดินหน้าด้วยแล้วดาวเสาร์มันเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นก็จะห่างกันไปเพราะฉะนั้นในเดือนกันยานี้ก็จะดีขึ้นนะมันก็จะมีอิทธิพลน้อยลงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ระมัดระวังแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่ได้รับผลได้รับอิทธิพลจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้น้ำท่วมเนี่ยนะที่ผมอยู่เนี่ยที่อเมริกาที่ไมอามี่นี่มันก็เป็นเหมือนกันนะคือเพราะว่าไมอามี่มันก็คล้ายๆกรุงเทพไมอามี่มันเป็นที่ราบอ่ะ มันเป็นที่ราบกว้างมากๆเลยคือในรัฐเนี้ยฟลอริดาเนี่ย หายากเลยคือไม่ เห็นเนิน นิดๆเนี่ยถือว่าดีใจแล้วว่านั่นคือภูเขาของเราเพราะว่าทั้ง คือในตั้งแต่ในช่วงของ Central California โทษที Central Florida ลงมาเนี่ย Central Southern Florida เนี่ย ก็จะ flat เลยก็คือจะเรียบพื้นที่มันก็จะเรียบมากๆอย่าง Everglades เนี่ยก็คือจะเป็นบึงขนาดใหญ่จะเรียกว่าบึงดีไหมมันใหญ่มากอ่ะมันเป็น lake ที่ใหญ่มากๆนะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็มี เหตุเรื่องของน้ำท่วมอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปนะฮะก็คือนั่นคือให้ระมัดระวังเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ โอเค แล้วนั่นก็คือในส่วนของโหราศาสตร์นะถ้าใครอยากจะปรึกษานะหมอปองใช้ทั้งโหราศาสตร์ใช้ทั้งไพ่ทาโร่ใช้ทั้ง Oracle นะคำถามขึ้นอยู่กับตัวคุณผมจะเลือกใช้ เครื่องมือที่เหมาะสมกับคำถามของตัวคุณนะอยากจะปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์นะครับ MORPONG999 นะครับผม โอเคเช่นเดียวกันนะฮะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยสร้อยนะครับผม Rose Quartz นะฮะ โอเค ก็ติดต่อเข้ามาที่ LINE เหมือนกันนะครับผม MORPONG 999 นะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโชคดีเทวารักษ์